สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสองดาราในอดีตไพโรจน์ เรวดี เมื่อปีพุทธศักราช 2521 ทั้งสองแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องสืบยัดไส้ 1. เอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตร เกิดวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 ที่กาญจนบุรี เสียชีวิตวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุ 72 ปี 2. รัง เรวดีปัตตพงศ์เกิดเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2500 ที่กรุงเทพมหานคร หนังเรื่องสืบยัดไส้ซูโม่กำกับการแสดงเข้าฉายเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521